โอเคครับ วันนี้ผมมาหนึ่งหนึ่งกับเดวิลนะครับ ก็ไอ้นี่ไม่ได้ให้เพื่อนท้านะครับ ไอ้นี่ใน stream เอานะครับ แป๊บนะ ผมตื่นเต้นอยู่นะ ตื่นเต้นอยู่ แต่เสียงผมแบบนี้ สามจุดเจ็ด โอเค โอเค น็อตบ้าคลั่งว่ะ <coughs> น็อตเวอร์เกินไปนะบางทีอะ เดเดวิลเขาก็เล่นเชิงลูกผู้ชายอยู่นะครับ ส่วนมากเขาจะไม่ค่อย snap นะครับ ไม่ค่อยยืนรอ แต่ว่ามันจะมีบางครั้งนะครับ ที่มันจะเป็นช็อตแบบเนี้ย ปั๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ แบบเนี้ยนะครับ ส่วนมากผมเล่นผมเจอเชิง snap ไง ส่วนมากของ พี เอส อะนะ จอนก็มี บาง นี่ครับ เขาเล่นเชิง snap แล้วนะครับ
First blood.
โห
First blood.
นี่แหละครับท่านผู้ชม เชิง snap ถ้าไม่ใช่เชิง snap ไม่มีใครสู้ผมได้เอาจริง ผมขอโทษนะครับที่ทำให้คนดูใน story ผมผิดหวัง <laughs> ผมขอโทษ ผมขอโทษครับ คนดูใน story ผมยังผิดหวังหรือเปล่า story เลยนะ คนดูผมใน story ผมมีสามสิบกว่าคนเอง ท้อว่ะ ยังมีเด็กกระโปรงข้างบ้านที่ เอฟ ซี ผมอยู่นะ เปิดกูไก่เออ เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ไอ้เหี้ยลงสีพ่อมึงอ่ะ โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย ขอโทษนะครับท่านผู้ชม ผมแบบ อ๋อไม่ไหวว่ะ ขออัดตัวแม่งเลยแล้วกันไอ้เหี้ย ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวนะครับ เชิง snap แบบนี้กระจอกเกินไปนะครับ ผมไม่ชอบเลยว่ะไอ้เหี้ย ไอ้น็อตเริ่มบ้าแล้ว
First blood.
กาจอกไอ้เหี้ย